เสื้อ ใส่เสื้อลาย ละหมาด ซอฮ์ไหมและก็ได้ไหม พี่น้องฟังคำถามแรกนะครับเขาถามว่าใส่เสื้อลาย เราใส่ละหมาดซอฮ์ไหมได้ไหม พี่น้องครับผมเคยตอบในเรื่องนี้ถึงแม้ว่าคำถามตรงๆแบบนี้เกี่ยวกับเสื้อลายยังไม่มีแต่ก็ มันคล้ายกันนะครับ ในหลักมัซฮับ ในหลักอะห์ลิสซุนนะห์ เสื้อผ้าที่ดีที่สุดที่อัฟดอลที่สุดคือสีขาวอย่างที่รอซูลุลลอฮ์บอก อัลบิซูมินซิยาบิกุมุลบายาฎอฟะอินนะฮามินอะห์ซานิซิยาบิกุมวะกัฟฟินูฟีฮาเมาตากุม เจ้าจงใส่เสื้อผ้า ที่มันขาวในบรรดาเสื้อผ้าของพวกเจ้า เพราะมันเป็นเสื้อผ้าสีที่ดีที่สุดเพราะถูกขีดข่วนนิดเดียวเราก็เห็นแล้ว เราสามารถขจัดคราบได้ง่ายเพราะเราเห็นเร็ว ส่วนสีอื่นไปจากนั้นจะสีดำสีม่วงสีแดงสีเหลือง อุลามะฮุกมมักรุฮตันซิฮ์มักรุฮเบาไม่ใช่ฮาราม สีลายล่ะก็เหมือนกัน แต่ให้เงื่อนไขให้สะอาดนะเดี๋ยวจะเล่นแง่ว่า เสื้อลายนั่นนะเป็นเสื้อที่ถูกนัจิสนั่นมันคนละเรื่องนะ หมายถึงเสื้อที่สะอาด และไม่ตะชับบุฮ์ กับประเพณีของคนอื่น กับการแต่งกายของศาสนิกอื่น ฮุกมได้แต่มักรุฮตันซิฮ์ จะเสื้อดอกเสื้อลายเสื้อ ลายแนวตั้งลายแนวนอนลายขวางลายอะไรก็แล้วแต่ ซอทั้งสิ้นให้ปิดเอารัดก็แล้วกัน ถึงแม้ว่าบางคนเข้าใจว่าไม่ซอในเรื่องของเขาไอ้นี้เราตอบ ในสังกัดมัซฮับของเราในสายอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ฮุกมซอ ในยุครอซูลุลลอฮ์เสื้อลายไม่มีหรอก <laughs> ยุคซอฮาบะห์ก็ไม่มีเสื้อลาย อุลามะไม่ได้บอกในยุครอซูลุลลอฮ์มีเสื้อลายนะ แต่อุลามะ จะ ฮุกม ที่ว่าซอไม่ซอได้ไม่ได้ฮุกมเป็นเช่นไรนั้นผ่านการดูอย่างถี่ถ้วนรอบด้าน โดยไม่ขัดแย้งกับหะดีษใดโดยไม่ขัดแย้งกับอายัดใด และระดับอุลามะเขาไม่ต้องไปพลิกตำราอัลกุรอานเขาไม่ต้องไปพลิกเพราะเขาจำหมด ฉะนั้นสิ่งที่อุลามะเขาฟัตวาเราไว้ใจได้เลยเราเชื่อใจได้เลย เลยถ้าเราจำได้สมัยเราเด็กๆเวลาชาวบ้านเขาติดมัสอะละห์เขาก็จะขึ้นรถ ไปถามโต๊ะครูพอถามโต๊ะครูตอบยังไงก็อย่างนั้นเขาไม่ถามต่อแล้ว เพราะเขารู้ว่าโต๊ะครูนะเขาเปิดปอนอนะเขาเรียนมานาน เขาจำจริงเขาไม่ต้องไปเปิดแลตำราให้เราดูไหม แต่สมัยนี้มันยากนะ ในตำราว่าซอฮีฮ์มันไปว่าดอเอฟก็มีมันเหนื่อย ฉะนั้น แนวทางของเราเป็นแบบไหนเอาเป็นแบบนั้น เลยชัดเจนเสื้อลาย ใส่ได้นะครับ ใส่ได้ไม่ใช่ปัญหา ใน ถ้าเราพูดถึงรายละเอียดเสื้อที่ใส่ละหมาดที่อุลามะบอกนี้เนี่ย แขนยาวดีกว่าแขนสั้น สีขาวดีกว่าสีอื่น อันนั้นอุลามะบอกแบบนั้นเลย แต่ไม่ได้หมายความว่าใส่แขนสั้นละหมาดไม่ซ้อนะมันไม่ใช่ อันต้องเข้าใจให้ดีนะ ไม่ใช่ว่าใส่สีดำละหมาดไม่ซ้อนะก็ไม่ใช่อีก ที่อุลามะว่าคือดีที่สุด นะ